เที่ยงกับสิบนาทีครับมีเสื้อแจ็คเก็ตเรื่องเล่าเสาร์-อาทิตย์เหมือนเช่นเคยนะครับโดยห้างเซ็นทรัลในโครงการเซ็นทรัล Love the Earth ลดโลกร้อนด้วยการลดการใช้ถุงกับลดการใช้ไฟฟ้านะฮะ
ครับ
เราถามท่านผู้ชมนะครับว่าเมื่อคืนนี้ห้าทุ่มนักเตะลิเวอร์พูลคนไหนลงมาแจกลายเซ็นให้กับแฟนๆของลิเวอร์พูลเป็นกรณีพิเศษนะฮะ
ครับ
ห้าท่านเบอร์ขึ้นหน้าจอง่ายเหลือเกิน
อืม
เพราะเราบอกไปแล้วตอนต้นนะครับมาดูครับมีคลิปนะฮะซึ่งเป็นการแข่งขัน ระหว่างสโมสรในลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองเนี่ยนะฮะเมื่อช่วงเย็นวานนี้ ระหว่างสุโขทัย เอฟ ซี เจ้าบ้านกับพิษณุโลก TSY เอฟ ซี หลัง เก้าสิบ นาทีเกิดเหตุวุ่นวายนะฮะ เป็น เอ เอส ลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองโซนภาคเหนือนะฮะ ปรากฏว่าผลเนี่ยเสมอกัน สามสาม แต่หลังจบเกมแฟนบอลไม่พอใจ โดยเฉพาะเจ้าภาพเนี่ยเจ้าถิ่นเนี่ยนะฮะ ขว้างปาขวดน้ำลงมาในสนาม ความจริงทั้งสองฝ่ายก็เกิดเหตุยั่วยุกันไปมาจนเกิดเหตุประทะกันทำให้แฟนบอลจำนวนหนึ่งต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดเนี่ยนะฮะ นี่เป็นภาพที่น่าตระหนกตกใจนะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะ ทางประธานจัดการแข่งขันลีกดิวิชั่นสองโซนภาคเหนือเนี่ยคุณภาสิทธิ์นะฮะคุณเกรียงสิทธิ์หนุ่มรักชาติบอกว่า
บอกว่าวันพรุ่งนี้ครับทางฝ่ายควบคุมการแข่งขันแมตช์ดังกล่าวเนี่ยจะส่งเรื่องมาที่ศูนย์จัดการแข่งขันภาคเหนือนะครับเพื่อที่จะพิจารณาก่อนที่จะส่งให้ฝ่ายควบคุมฟุตบอลลีกดิวิชั่นสองพิจารณาบทลงโทษต่อไปครับ
ขณะที่ประธานสโมสรพิษณุโลก TSY เอฟ ซี ได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวล่าสุด โดยระบุเนี่ยนะฮะว่าก่อนแข่งขันได้รับการแจ้งข่าวจากรุ่นน้องที่เป็นกรรมการตัดสินฟุตบอลว่ามีการติดต่อกรรมการที่จะตัดสินคู่นี้ เพื่อให้ตัดสินช่วยสุโขทัยให้ชนะ ตอนแรกก็ไม่เชื่อพยายามจะติดต่อผู้ใหญ่ในสมาคมท่านก็รับฟัง แต่ก็ไม่คาดคิดว่าถึงเวลาจริงๆ ทางประธานสโมสรคุณพาคุณภูสิทธิ์พิสารก่อสกุลเนี่ยบอกนะฮะ ไม่เคยเห็นกรรมการคนไหนหน้าด้านเท่าขนาดนี้อันนี้ก็กล่าวหากรรมการทำฟุตบอลมาสามปีดูบอลเป็นร้อยคู่ เพราะฉะนั้นขอโทษแฟนคลับทุกคนทั้งพิษณุโลกทั้งสุโขทัย ลงทุนมาเป็นสิบล้านเพื่อพัฒนาวงการฟุตบอลจังหวัด ก็เลยประกาศเนี่ยนะฮะลาออก จากการเป็นประธานสโมสรนะฮะ เดี๋ยวรอดูครับนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่นะฮะ โอ้โห ท่านผู้ชมครับมีเรื่องของการเมืองเข้มข้นเล็กน้อยนะฮะอย่างที่บอกนะครับ